Kaiserschmarrn เนี่ยจริงๆแล้วเป็นขนมที่เกิดจาก คนทำเนี่ยด้วยความบังเอิญนะคะ ก็คือทำขนมเนี่ยไหม้ คือคนทำเนี่ยก็คือพ่อครัวนะที่ทำอาหารให้กับ พระเจ้า โยเซฟ ของประเทศออสเตรียนะ เป็นพ่อครัวของพระมหากษัตริย์ของออสเตรีย ปรากฏว่าเขาทำขนมหวานเนี่ยเขาทำขนมหวานไหม้ แล้วก็ไม่รู้จะ ทำยังไงก็เลยคือตอนแรกมันเป็นแผ่นใช่ไหมล่ะ พอทำไหม้แล้วก็เลยจำเป็นต้องคนให้มันเป็นลักษณะเนี้ย คือพอกลับออกมาแล้วมันไหม้ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยอ่ะทิ้งไปซะ แต่ปรากฏว่าพระมหากษัตริย์เนี่ย ถามหา ว่าของหวานที่สั่งให้ไปทำน่ะอยู่ไหนเขาก็เลยบอกว่า ทำขนมไหม้ไปแล้ว ทีนี้พระมหากษัตริย์เลยว่าลองเอามาให้ดูซิมันไหม้ยังไง เอามาให้ดูปรากฏว่า พระมหากษัตริย์ชิมก็ อร่อย ก็เลยกลายเป็นขนมโปรดของท่านไปเลย เกือบจะสุกแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ คือต้องทำให้มันเป็นสีทองนะคะให้มันออก ให้มันมีลักษณะไหม้ๆนิดนึงนะคะ ถ้าใครไปเที่ยวประเทศออสเตรียเนี่ย ถ้าไปที่ร้านกาแฟนะคะ นอกจากจะมีขนมเค้กให้เลือกมากมายเป็น 20-30 ชนิดแล้วนะคะ อย่าลืมสั่ง Kaiserschmarrn มาลองชิมด้วยนะคะ รับรองว่าจะติดใจ คือถ้าเราไปเที่ยวโดยเฉพาะที่กรุงเวียนนาเนี่ย เราจะเห็นเขามีร้านขายทั่วไปเลยค่ะ สามารถ ซื้อแล้วก็เดินกินได้เลยค่ะ รสชาติอร่อยมาก เป็น ตำรับหรือสูตรดั้งเดิมของเขาเลยค่ะ ที่ประเทศออสเตรีย เสร็จแล้วค่ะ Kaiserschmarrn แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่จะต้องใส่ก็คือว่าน้ำตาลค่ะ นี่ต้องใส่น้ำตาลอย่างนี้นะคะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่เยอะ ใครไม่ชอบหวานก็ใส่นิดหน่อยค่ะ คนอยากกินค่ะ ลูกค้า ของเรา โอเค ใส่น้ำตาลผงนะคะ เขาเรียก Puderzucker ก็คือน้ำตาล ผงอะเนาะ มาทานด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ของหวานของเรา กินกับ กาแฟนะคะ ถ้าใครชอบกินกาแฟ แล้วก็กาแฟก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลแล้วค่ะ เพราะขนมค่อนข้างหวาน หรือกินกับชานะคะ ถ้าใครไม่ชอบกินกาแฟก็ กินกับชาได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ Kaiserschmarrn คุณผู้ชายขาก็อยากถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึกด้วย มาดูลูกค้าคนสำคัญของเรากินใหญ่เลย Und schmeckt?
Ja,
Sag mal. Lecker.
Lecker.
Und kostenlos. กินอร่อยแล้วก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วย ทำกินเองที่บ้าน
Passt gut zum. Und muss man auch Orange dazu essen.
Ja. คือถ้าคนที่ไม่ชอบหวานนะคะ มันอาจจะเลี่ยนเกินไปแล้วก็กินกับส้มได้เลยค่ะ มันจะเข้ากันมากค่ะ อร่อยมาก ทานด้วยกันนะคะ ของว่างยามบ่ายค่ะ